ม่วนกุ๊บครับ
ลงไปเก็บหอย
มา ดาวสิเอาไปล้างให้ เออ พ่อโพดได้ปลาตัวใหญ่
ได้รุ่นมหาลัย
มา <laughs> หมอมหาลัย
มหาลัย ฮะ
อย่าลง น้ำ น้ำ
มีแต่น้ำไทย เบิ่ง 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 เบิ่งดาวสิลงน้ำสาง
ดาว มันสิขึ้นบ่ได้ ขึ้น
จับปลา
ถอย ถอย ดาว ถอย ถอย ถอย
ขึ้นไปบ่ต้องลง เจ้าเอ้ย น้ำ โอ้ย เนาะพระเอกเอ้ย
โอ้ย
โอ้ย น้ำ
ขุดอีกแล้วนั่น ขุด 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 ขุด
เอา เอาลูก เอา หนึ่ง สอง สาม เอา เอา ยู้แม่พ่อ ยู้ โอ้ย เออ พ่อเติ้งดึง พ่อเติ้งดึง
เอา ซอยกันซอยกัน
ดึง ดึง เอา เอา
ไปจับปลา
ไปขึ้นทางพุ้น
บ่ได้จับปลาเนาะ บ่ได้จับปลา
ฮึบ พ่อกับบ่อยู่ดากเด้
เบิ่ง เบิ่ง
แม่แก๊สดึง แม่แก๊สดึง
มาเล่นสไลเดอร์
เอา
แก๊สกระดึงไว้แล้ว ตีลังกาแล้ว
โอ้ เกิบแมรี่ตกลงไปละพุ้น
โอ้ย ไปขึ้นแล้ว ขึ้น ขึ้น ขึ้นแล้ว
เอา โอ้ย ไว้หน้าที่ซอยลูกช้างตกสางครับพี่น้อง โอ้ย ตายลูกข่อย พ่อแจ๊กเอาดึง พ่อแจ๊กดึง โอ้ย โอ้ย ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว โอ้ย
ลุ้น โอ้ย ลงไปก็บ่ได้ให้จับปลาเลย
ผมชื่อดาวมงคล ร่าเริงน่ารักสดใส เรียนรู้ฉลาดหัวไว ทุ่มเทสุดตัวสุดใจ ของกินมาใกล้ๆ หิวแล้วตามันลาย ดาว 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 ผมชื่อดาวมงคล น่ารักแสนซน ใครเห็นต่างชื่นใจ